เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะฮะวันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ยินดีกับคนที่คอมเมนต์มาโดยตลอดนะครับ <laughs> บางทีก็เจอคนเดิมนะครับมาคอมเมนต์คลิปใหม่ๆนะครับก็อยากจะขอความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับผมวันนี้ก็กลับมาอัปเดตนะครับว่าความเร็วเนี่ยผมได้ทำการปรับอะไรไปบ้างนะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงว่าความเร็วเนี่ยผมได้ปรับค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผมอาจจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยแล้วกัน แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมเพิ่งจะมารับชมช่องผมนะหรือว่าคนที่เพิ่งจะมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้ก็ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับผมในฐานะคนที่เล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานก็จะมาบอกทริคต่างๆแล้วก็ความรู้ใหม่ๆให้กับทุกคนนะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะตอบแทนผมด้วยการกดไลค์แค่นั้นเองนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจอย่างสูงให้กับผมแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม กดยัง เอาพูดขนาดนี้ยังไม่กดอีกเหรอโอ้โหใจร้ายเกินไปกดดิโอเคกดแล้วใช่ไหมครับโอเคถ้ากดแล้วนะครับผมก็ขอฝากหน่อยนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆในช่วงนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาเข้าไปในตั้งค่าเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะผมขอบอกก่อนนะครับผมว่าความไวเนี่ยมันมีเรื่องรายละเอียดยิบย่อยอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมาพูดถึงความเร็วก่อนเลยนะแล้วผมจะไปบอกว่าควรจะใช้ตามผมหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรใช้ตามผมนะครับแล้วผมจะบอกนะครับเทคนิคการ Copy นะครับผมโค้ดความเร็วของผมนะครับโดยที่ทุกคนสามารถเอาความเร็วของผมแบบเอาไปทั้งดุ้นเลยนะครับผมเลยก็ไปใช้นะฮะแต่ในจุดนี้ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงมากๆที่ทุกคนจะเล่นแย่ลงนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะไปพูดในตอนที่ไปทดสอบเลยกันนะครับแต่ว่าในตอนนี้เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ขอความไวของผมมันนานมากๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปแล้วก็อยากจะขอโค้ดความไวคือโค้ดความไวเหมือนว่ามันไม่แน่ใจว่าปัจจุบันน่ะมันจะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนโค้ดความไวของมันจะหายนะครับมันจะ reset อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะได้แชร์เท่าไหร่แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาแชร์นะครับอ้าวแต่ลืมบอกไปความไวรอบนี้นะครับผมจะมาแจกความไวทั้ง เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ เลยนะครับเดี๋ยวโค้ดความไวเนี่ยผมจะไปแปะไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่อาจจะใช้เค้าโครงของผมนะครับก็ทำการเข้ามาที่จัดการตรงนี้นะครับผมทุกคนกดเข้ามาเลย หลังจากนั้นนะครับก็กดค้นหาครับแล้วค้นหาเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนก็สามารถไปเอาโค้ดนะครับผมที่ผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับในคลิปนี้นะก็มาใส่เลยเลือกเอานะครับผมว่าเอ้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าดูดีๆนะครับผมว่าเพราะว่าความไวเนี่ยมันมีความไวโหมด เอ็ม พี แล้วก็ความไวในโหมด บี อาร์ ด้วยนะครับความไวจะแตกต่างกันในในการใช้นะครับก็ดูดีๆถ้าทุกคนจะใช้ในโหมด เอ็ม พี ก็เข้ามาที่โหมด เอ็ม พี เสร็จปุ๊บก็เข้ามาที่จัดการนะครับหลังจากนั้นก็ค้นหานะแล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงความไวกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างของ เอ็ม พี เป็นส่วนใหญ่แล้วกันเพราะว่า บี อาร์ น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่า เอ็ม พี เนี่ยรายละเอียดมันค่อนข้างสูงกว่า บี อาร์ นะครับเพราะว่า บี อาร์ มันค่อนข้างเล่นง่ายกว่านะครับความไวอะไรมันก็ปรับง่ายกว่านะโอเคโดยผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรื่องของ rotation mode นะครับผมจะใช้เป็นล็อกความเร็วนะครับอันนี้ผมจะบอกก่อนนะว่าทุกคนสามารถไปปรับใช้ตามทุกคนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องมาใช้ตามผมก็ได้นะครับทุกคนก็ลองฟังผมแล้วก็ไปปรับใช้เองก็ได้นะครับโดยในอย่างแรกนะครับผมก็เป็น rotation mode นะครับมันจะเป็นเรื่องของความล็อกความเร็วนั่นเองโดยถ้าทุกคนใช้เนี่ยเป็นเร่งความเร็วหรือเร่งความเร็วระยะทางนะครับผมเช่นเจ้าตัวพวกนี้นะครับคือผมจะบอกว่าเวลาที่ทุกคนหันหน้าจอไปแบบเร็วๆอ่ะเหมือนปัดหน้าจอเร็วๆหรือในบางทีที่ทุกคนตกใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนปัดหน้าจอไปแล้วอ่ะมันก็จะเกิดการเร่งความเร็วของการหันหน้าจอของเราคือเอาง่ายๆถ้าทุกคนปัดช้าๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปตามปกติของเขาแต่ถ้าทุกคนแบบหมุนเร็วแบบด้วยความตกใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปเร็วมากๆแล้วก็จะหมุนไปไกลมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่ชินจริงๆนะครับผมพยายามลองใช้แหละแล้วเมื่อก่อนนะค่าความเร็วการเร่งเนี่ยก็ไม่มีให้ปรับด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีแล้วนะครับแต่คือต้องบอกเลยว่าเร่งความเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่สำหรับผมมากๆนะครับผมเนี่ยจะใช้เป็นล็อกความเร็วเลยนะครับเพราะว่าล็อกความเร็วเนี่ยมันจะเป็นการที่เราหันหน้าจอปัดแรงเท่าไหร่ก็ตามนะครับปัดช้าปัดแรงนะครับยังไงแล้วหน้าจอของเราเนี่ยก็จะหันไปแค่ตามมือเราเท่านั้นนะครับตามนิ้วเราเลยแต่ว่าเร่งความเร็วเนี่ยมันจะเร่งตามน้ำหนักมือของเราถ้าเราแบบปัดเร็วเท่าไหร่มันก็จะไปเร็วเท่านั้นนะครับส่วนต่อไปก็เชื่อมความไวกับความละเอียดนะครับอันนี้ผมปรับเป็นเปิดนะครับคือนี่ผมก็ลองใช้มาแต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกว่าเปิดไปก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อเปิดใช้งานแล้วเนี่ยความไวจะไม่ได้รับผลกระทบจากความละเอียดนะครับและก็แนะนำสำหรับผู้เล่นที่ไม่สลับอุปกรณ์บ่อยๆเช่นใครที่เล่นมือถือตัวเองนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปมือถือแฟนมือถือพ่อมือถือแม่อะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้มือถือตัวเองอยู่ตลอดทุกคนก็สามารถใช้เป็นเชื่อมความไวกับความละเอียดได้นะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้โทรศัพท์ของเราหรือว่าความไวของเราเนี่ยเชื่อมกับความรู้สึกของเราได้นะครับเอ๊ะส่วนต่อไปนะครับการสลับความไวนะครับการสลับความไวเนี่ยมันจะมีก็ต่อเมื่อตอนที่เราเล็งนะครับผมหรือว่าตอนที่เราขึ้น scope นั่นเองอ่าต้องบอกว่าความไวเนี่ยมันมีการเปลี่ยนใช่ไหมอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราปรับความไวตอนที่เราใช้ปืนปกตินะครับโดยที่ยิงไม่เล็งเนี่ยความไวมันก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับแล้วถ้าเราปรับ scope เนี่ยเหลือแปดสิบใช่ปะเวลาที่เราเล็งเนี่ยความไวมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับความไวในการหันจอนะทุกคนอันนี้ก็ มันจะมีตัวเลือกนะครับนั่นก็คือสลับระหว่างเปิด scope เล็งนะครับก็คือถ้าเราเปิด scope เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะสลับทันทีเลยนะครับหรือว่าเปิด scope จนเสร็จนะซูมไปฟึบเปิด scope เสร็จแล้วเนี่ยก็จะสลับความไวนะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะแต่ว่าหลังๆมาผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านะครับเดือนกลางนะครับผมก็จะเป็นสลับหลังแอนิเมชัน scope จบลงก็คือหลังจากมันจะมีแอนิเมชันใช่ปะเวลาที่เราใช้ scope เล็งช้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ความไวมันจะงงมากมันจะป่วงมากนะครับอันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะผมรู้สึกว่ายังไม่โอเคนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นค่อยๆสลับระหว่างกำลังใช้ scope เล็งนะครับคือความไวเนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบว่าค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับผมชอบตรงที่ว่ามันจะเปลี่ยนอยู่ในระหว่างกลางอ่ะทุกคนถ้าเราซูมไปแล้วอ่ะความไวมันก็ค่อยๆเปลี่ยนมันทำให้เราปรับตัวได้ง่ายกว่านะครับโดยที่ดีกว่าการที่สลับแบบปุ๊บปั๊บนะครับอันนี้ก็แนะนำนะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้าใจในสิ่งนี้นะครับแล้วก็จะมี preset ความไวนะครับ preset ความไวก็แน่นอนครับกำหนดเองครับคือถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่เนี่ยผมผมขอบอกเลยนะว่ามือใหม่จริงๆนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้ตามผมนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองปรับตาม preset ดูโดยการที่ทุกคนเนี่ยเลือก preset นะครับก็คือมันจะมีอ่ะผมจะยกตัวอย่างตรงนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าบางคนนะครับลักษณะนิ้วมือเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนก็สั้นยาวไม่เท่ากันนะครับแล้วก็บางทีโทรศัพท์มือถือนะครับมีขนาดหน้าจอที่ต่างกันนะครับถ้าเออขนาดหน้าจอที่มันเล็กเนี่ยแล้วใช้ความไวที่สูงเนี่ยมันก็อาจจะเล่นไม่ได้แล้วถ้าบางคนเนี่ยจอมือถือใหญ่เนี่ยก็สามารถใช้ความเร็วที่ต่ำได้อะไรประมาณนี้นะครับคือมันอยู่ที่ขนาดหน้าจอขนาดนิ้วแล้วก็ค่าความไวการสัมผัสหน้าจอด้วยนะครับค่าความไวตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแต่ละมือถือเนี่ยไม่เหมือนกันเลยครับค่า refresh rate ก็ต่างกันนะครับสำหรับการสัมผัสนะในจุดนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนลองเล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนเรื่อยๆนะว่าทุกคนเนี่ยชอบความไวแบบไหนโดยที่ทุกคนสามารถมาเลือกปรับได้แบบอัตโนมัติด้วยการที่ทุกคนเลือก preset นะครับไม่ว่าจะเป็น preset ความเร็วต่ำนะครับกลางหรือว่าสูงนะครับทุกคนสามารถปรับได้เลยและถ้าทุกคนใช้ความเร็วแบบสูงไปแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกว่าสมมตินะสมมตินะฟังผมก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งผ่านคลิปไปนะผมกลัวทุกคนจะกรอคลิปมากๆนะครับถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยปรับความไวเนี่ยเป็นสูงไปแล้วแล้วทุกคนเล่นรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเข้ามือแล้วแต่ว่ามันยังมีความไวบางอย่างนะครับที่ยังช้าไปหรือว่ามันเร็วไปสำหรับเรานะครับเราสามารถมาปรับแยกได้ในตอนแรกเนี่ยผมเมื่อก่อนนะครับผมก็ปรับความไวของผมเนี่ยเป็นสูงนะครับผมใช้ความไวเป็นสูงเสร็จปุ๊บนะแล้วผมเนี่ยก็เลื่อนลงมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยความไวมันก็จะเอ่ออยู่ในระดับที่เราเล่นได้นะใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะไปปรับรายละเอียดต่างๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับคือในตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าความไวของผมเนี่ยแปลกมากนะถ้าใครเล่นได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าความไวเนี่ยมันค่อนข้างแปลกนะครับถ้าคนอื่นมาเล่นของผมเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้นะครับก็โดยความไวนะครับมันจะมีลักษณะอยู่สี่ข้อนะครับสี่ข้อนี้เนี่ยก็จะมีข้อย่อยที่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในอย่างแรกทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีความไวกล้องนะครับผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อความไวการยิงนะครับเลื่อนลงมาเสร็จอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นความไว gyroscope นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า gyroscope คืออะไรแล้วกันแล้วก็ gyroscope เลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีความไวการยิง gyroscope นะครับเห็นไหมมันจะมี สี่ หัวข้อใหญ่นะครับในการปรับนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับคือความไวพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นความไวของนิ้วเรานะครับนิ้วเราไม่ว่าจะเป็นความไวอะไรก็ตามเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่า สี่ หัวข้อนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะแบ่งอยู่ สอง ลักษณะการใช้งานแล้วกันนะครับลักษณะแรกเนี่ยก็จะเป็นความไวพื้นฐาน และก็หัวข้อความไวการยิง มันก็คือรวมกันนะครับเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการใช้นิ้วนะครับผมใช้นิ้วในการ control หน้าจอของเรานะครับส่วนหัวข้อที่ สอง ที่รวมกันนั่นก็คือความไวของ gyroscope แล้วก็ความไวการยิงของ gyroscope นะครับอันนี้จะเป็นการเอียงจอนะครับผมเอียงจอผมแนะนำว่าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยให้ทุกคนมาที่พื้นฐานนะครับแล้วเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา จนมาเจอคำว่า gyroscope ตรงนี้นะครับให้ทุกคนลองเปิดไปเลย เปิดไปเสร็จปุ๊บลองเข้าเกมไปใน Training Mode หรือว่าไปฝึกฝน แล้วทุกคนลองดูว่า gyroscope คืออะไร ทุกคนลองเอียงจอดู แล้วทุกคนจะเข้าใจว่า gyroscope คืออะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยความไวนะครับมันจะมี สอง ลักษณะแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอยู่คล้ายๆกันอีก สอง ลักษณะ ทุกคนอย่าเพิ่งงงนะครับ ค่อยๆฟังนะ ความไวพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นความไวของนิ้วเราในการ control หน้าจอหรือปัดหน้าจอด้วยนิ้วนะครับ แต่ว่าความไวพื้นฐานเนี่ยมันก็คือความไวตอนที่ยังไม่ได้ยิงนะครับไม่ว่าจะเป็นความไวการหันจอนะครับหรือว่าความไวพื้นฐานนี่แหละคือความไวการหันจอ ความไว Red Dot Holo นะครับผมก็เป็นความไวตอนที่เราเปิด scope holo นะครับหรือ Red Dot ของเราหรือเราซูม Red Dot นั่นแหละ แล้วตอนที่ไม่ได้ยิงนะครับย้ำว่ายังไม่ได้ยิงนะครับนี่ก็คือความไวของในหัวข้อแรกนะครับหรือว่าความไวเอ่อ sniper scope อะไรเงี้ยก็จะเป็นความไวตอนที่เราซูมไปนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยิงนะครับแต่เมื่อใดที่เราเลื่อนลงมาแล้วถึงหัวข้อความไวการยิงนะครับมันก็คือความไวตอนที่เรายิงนั่นเองก็เหมือนความไวพื้นฐานหรือความไวตอนที่ยิงแบบไม่ประทับเล็งครับหรือว่ายิงแบบไม่เล็งนั่นเองก็เป็นความไวประมาณนี้แล้วก็ความไว Red Dot Holo เนี่ยก็เป็นความไวตอนที่เราซูมไปแล้วแล้วเรายิงด้วย scope Red Dot เนี่ยหรือว่า Holo Scope เนี่ยตอนยิงเนี่ยความไวมันก็จะเป็นจุดนี้นะครับเอาง่ายๆคือมันจะเป็นความไวการยิงนั่นเองนะครับผมทุกคนเวลาที่เรายิงเนี่ยความไวก็จะเป็นจุดนี้หมดเลยแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นความไว gyroscope ก็เป็นความไวตอนเอียงจอนั่นแหละแล้วก็ความไวการยิงของ gyroscope เนี่ยก็คือความไวของ gyroscope ตอนที่เรายิงประมาณนี้ทุกคนเข้าใจกันใช่ไหมครับ <laughs> ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับและความไวพวกนี้เนี่ยผมก็เอาเค้าโครงไปให้ทุกคนดูแล้วทุกคนก็ลองเข้าเค้าโครงนั้นดูได้นะครับแล้วก็ตัดสินใจดูว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับแล้วผมจะบอกว่า เอ็ม พี เนี่ยผมใช้ความไวนะครับเป็นความไวที่ผมใช้หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นความไวพื้นฐานนะครับความไวตอนเล็งนะครับแล้วก็ความไว sniper scope นะครับมีแค่สามความไวนะที่ผมจะปรับเป็นพิเศษนะครับและผมจะบอกว่าความไวเอ่อ tactical scope หรือว่าคูณสามคูณหกคูณสี่เนี่ยผมอาจจะปรับไม่ได้ลงตัวนะครับทุกคนลองไปปรับเองอีกก็ได้นะเพราะผมจะบอกว่าผมเนี่ย ใช้ scope เนี่ยแค่ sniper scope ความไวตอนเล็งยิง แล้วก็ความไวพื้นฐานแค่นั้นเองนะครับที่ผมใช้นะครับ red dot ผมยังไม่ค่อยใช้เลยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวของ บี อาร์ นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยล็อกความเร็วเหมือนกันนะครับ เชื่อมโยงความรายละเอียดเนี่ยผมก็จริงๆผมก็เปิดแหละ แต่มันมาปิดได้ไงวะสลับความเร็วนะครับก็เป็นค่อยๆสลับ scope เช่นกันนะครับความไวเนี่ยผมก็จะแชร์ไว้แล้วนะครับก็ไปดูได้มาเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบฝึกหัดอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการฝึกความเร็วหรือว่าหาความเร็วของตัวเองนะครับเมื่อทุกคนเข้ามาใน Training Mode แล้วนะครับผมจะมายกตัวอย่างก่อนละกันว่าเรื่องของการปรับความเร็วเนี่ยทุกคนจะฝึกปรับแบบไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนยังไม่ชินความเร็วของตัวเองนะครับทุกคนลองใช้แบบผมนะครับอันนี้เป็นทุกเกมนะผมย้ำว่าทุกเกมที่เป็นเกมยิงปืนในมือถือนะครับผมทำการฝึกแบบนี้เลยเอ้ยไม่ใช่มือถือดิคอมผมก็ทำนะครับในการปรับความเร็วก็คือเวลาที่เราเดินมาฟึบเนี่ย เดินมานะครับแล้วก็หันจอนะครับให้ตรงเหมือนคล้ายๆกับเราเดินไปสี่เหลี่ยมนะครับประมาณนี้นะเดินไปสี่เหลี่ยมนะครับเดินไปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะทุกคนแล้วให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตความเร็วของตัวเองดูนะครับความไวของหน้าจอนะว่าทุกคนสามารถเดินตรงมาแล้วหันมาฟึบและตรงแบบผมหรือเปล่าตรงแบบนี้เลยนะเดินมาฟึบแล้วก็พยายามให้มันตรงแบบเนี้ย มันอาจจะมีเขบ้างนะครับผมอาจจะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพยายามให้แบบเนี่ยไม่หลุดโฟกัสตรงๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ และไม่ใช่ทำแค่ด้านขวานะครับ ทุกคนก็ต้องมาด้านซ้ายบ้างนะครับ ฟึบแบบนี้ ฟึบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมหันเร็วๆเลยนะ ไม่ใช่แบบหันช้าๆแบบนี้นะครับ ไม่เอานะ ช้าๆแบบนี้ใครก็ทำได้นะครับ แต่ว่าการฝึกแบบเร็วๆแบบนี้นะครับ นี่หันจอเร็วๆแบบนี้นะครับ ลองดูว่าทุกคนทำได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนนะครับทำไม่ได้ นั่นก็คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หันมาฟึบ นี่ จริงๆเราต้องอยู่ตรงนี้ แต่เราหันมาได้แค่นี้ นั่นแสดงว่าความไวของทุกคนเนี่ยมันต่ำไปนะครับ ลองปรับความไวให้สูงกว่านี้ดู แต่ว่าทุกคนลองทำบ่อยๆก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำรอบเดียวแล้วแบบ เอ้ย เอ้า ทำไมอยู่ตรงนี้วะ คือรอบเดียวมันยังไม่รู้นะครับ ทุกคนลองทำบ่อยๆดู อ่า ถ้ามันแบบทำได้นะ เอ้ย รู้สึกว่ามันช้านะ แต่มันก็ทำได้ นั่นก็แปลว่าทุกคนสามารถปรับให้มันเร็วกว่านี้ได้นะครับ ลองปรับแบบอย่าฝืนน่ะ เออ ทุกคนลอง อ่า หันหน้าจอแล้วมันไม่รู้สึกฝืนน่ะ ประมาณนั้นนี่นะครับ ผมก็ทำอยู่เป็นประจำนะครับ ในการปรับความไวแต่ละเกมที่ผมเล่นนะครับ อ่า ทั้งคอมแล้วก็มือถือเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ถ้าทุกคนทำการ เอ่อ ใช้ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนลอง เอาง่ายๆเป้านี้แล้วกัน สิ่ง เอฟ โอ วี ปิดไป โอเค ก็ให้ทุกคนฝึกนะครับ อย่างนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บทุกคนหันหลังนะครับ หันหลังแล้วก็สไลด์แล้วก็หันมา แล้วก็ยิงเป้านี้ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกแบบ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในการหาความไวนะ ถ้าทุกคนสไลด์เสร็จปุ๊บแล้วก็หันมาใช่ปะ อยู่ประมาณนี้เนี่ย ความไวมันช้าไปครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ทำประมาณ สิบ ครั้งนะครับ ดูว่ามันอยู่ตรงนี้บ่อยไปหรือเปล่า ถ้ามันอยู่บ่อยไปเนี่ยก็แสดงว่าความไวของเราเนี่ยมันช้าเกินไปนะสำหรับที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือถ้าแบบหันมาแล้วใช่ปะ ฟึบหันมาแล้วแบบมันเกินแบบเนี้ย ก็สมควรนะครับที่จะลดความเร็วลงมานิดนึงนะครับผม เออ ก็ถ้าใช้อยู่บ่อยๆนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่เดี๋ยวเอาใหม่นะครับป้ายนี้มันบังจังสไลด์มาเสร็จปุ๊บนี่ ทำจนชินอะความไวของผมผมใช้จนความความไวของผมอะเออมันคือความไวของผมไปแล้วนะครับแล้วถ้าทุกคนจะมาใช้ความไวของผมเนี่ยมันก็ต้องบอกตามตรงว่ามันคือความไวของผมอะเออถ้าคนที่เอาความไวของผมไปใช้แล้วอะมันดีมันก็ดีไปนะแต่ว่าสำหรับใครที่ใช้แล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้หาความเร็วอย่างที่ผมบอกไปนะครับเออประมาณนี้เลยและอย่างที่บอกไปนะครับความไวพื้นฐานแล้วก็ความไวการยิงเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าตอนเราเล็งเนี่ยความไวเห็นปะมันก็จะเป็นความไวเอ่อตอนที่เราเล็งนะครับแต่หลังจากที่เรายิงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความไวตอนยิงนะครับความไวมันจะแตกต่างกันนะครับผมทุกคนนะนี่แหละลองหาดูนะครับก็ step ไม่ยากนะให้ทุกคนหาความไวของตัวเองไปในตัวด้วยนะครับก็คือนี่เดินให้ตรงนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมจะซ้ายจะขวาก็ได้แต่ขอให้แบบอยู่ตรงๆแบบนี้นะครับนี่อันนี้เกินแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซ้อมไม่ได้อ่อนซ้อมนิดนึงถ้าทำบ่อยๆนะครับก็เวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับเหมือนกับตอนที่ตรงนี้มีประตูใช่ไหมเราเดินมาแบบเร็วๆอ่ะเราสไลด์มาแบบเนี่ยเห็นปะผมจะชอบเล่น step แบบนี้ใช่ปะสไลด์แล้วก็กระโดดมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็นสไลด์กระโดดใช่ปะฟึบฟึบอย่างเงี้ย step นี้เนี่ยมันต้องฝึกเรื่องของความไวด้วยจริงๆนะครับเหมือนกับตอนสไลด์มาแล้วก็หันมาแบบนี้มันจะทำให้ศัตรูมันยิงเรายากอ่ะทุกคนฟึบฟึบอ่ะกดโดดไม่โดนเหรอวะเนี่ยฟึบฟึบแบบนี้เห็นปะ step นี้ผมใช้บ่อยอยู่นะครับเหมือนประตูอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสไลด์แล้วก็จะเข้าประตูมันก็ทำได้นะครับนี่ประมาณนี้มันเป็นการหักหลบนะครับฟึบฟึบนี่หันหน้าจอความไวเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนยิงในระยะไกลนะครับปืนมันมีแรงดีดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วถ้าทุกคนยิงในระยะไกลนะครับสมมุติว่าเป้านี้เป็นเป้านิ่งแต่ว่าผมจะยิงตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเป้ามันจะล้ม ถ้าทุกคนยิงนะครับปื๊บปื๊บโอ้โหรู้สึกว่าแบบมันดีดมากเลยอะผมแนะนำว่าถ้าปืนมันดีดเยอะนะครับนั่นแสดงว่าไม่ใช่ว่าความไวของทุกคนเนี่ยช้าไปนะครับถ้าปืนมันดีดแล้วคุมยากเนี่ยนั่นแสดงว่าความไวของทุกคนเนี่ยมันเร็วเกินไปนะครับลองปรับความไวตอนยิงเนี่ยลงมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องดูดีๆนะครับผมว่าปืนของเราเนี่ยใช้ scope หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ติด scope นะครับถ้าไม่ได้ติด scope เนี่ยมันก็จะเป็นความไวตอนเล็งนะครับพอถ้าทุกคนแบบเริ่มชินความไวแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าลองยิงไกลๆดูทุกคนก็จะได้เห็นว่ากลุ่มกระสุนของทุกคนเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับถ้ามันยังเขแล้วก็คุมยากอะแบบโอ้โหดึงมาไม่ตรงเป้าสักทีดึงเกินดึงว่าวอะไรแบบเนี้ยก็ความเร็วมันอาจจะเร็วเกินไปนะครับความเร็วช้ามันจะมีข้อเสียตรงที่ยิงในระยะใกล้เท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าความเร็วมันเร็วเกินไปเนี่ยไม่เซียนจริงอย่าใช้นะครับ <laughs> เอาจริงๆความเร็วถ้ามันเร็วเกินไปนะครับไม่เซียนจริงใช้ไม่ได้นะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมปรับความไว gyroscope ตอนยิงแล้วกันความไวตอนยิงของผมเนี่ยตอนแรกมันเป็นแปดสิบห้านะครับผมจะลองปรับมาเป็นประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วกัน โหอย่างเร็วอะ <laughs> นี่เลยครับถ้าสมมติว่านี่นะครับถ้าสมมติว่าผมใช้ความเร็วเกินไปนะมันยิงได้นะครับนี่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ความเร็วจนเก่งเลยเนี่ยมันก็ทำได้นะแต่ว่าเนี่ยเห็นว่ามันก็ยากอยู่นะมันยากตรงที่ว่าความเร็วมันสูงเกินไปนะครับ เนี่ยคุมยากกว่าความเร็วต่ำอีกเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูอีกหน่อยนิดนึงเลยกันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จริงๆเลื่อนลงมาแล้วก็มาที่ความเร็วการยิง gyroscope แล้วผมจะปรับมาเมื่อกี้มันเป็นแปดสิบห้าเดี๋ยวผมจะปรับมาประมาณห้าสิบแล้วกันนะครับ แล้วลองดูว่าความเร็วห้าสิบของผมเนี่ยผมจะยิงดีกว่าความเร็วที่มันไวหรือเปล่า นี่เห็นปะ ความเร็วช้าอาจจะมันจะไม่ค่อยมีผลนะครับความเร็วช้าเนี่ยจะยิงดีกว่าความเร็วที่มันเร็วกว่าซะอีกนะครับผมแต่ว่าถ้ามันช้าเกินไปเนี่ยมันก็คุมยากนะครับผม <laughs> เหมือนปืนนี่โคตรหนักเลยอะ แต่มันก็ยิงได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ปรับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับความไว gyroscope การยิงของผมก็จะใช้ประมาณแปดสิบห้านะครับหรือประมาณเก้าสิบแล้วกันจริงผมก็คิดว่ามันช้าไปผมปรับมาเก้าสิบละประมาณนี้นะครับก็คลิปวันนี้นะครับอาจจะมีประมาณนี้แหละถ้าทุกคนสงสัยในข้อไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์ก็มาได้นะครับผมหรือก็ฝาก เอฟ ซี ของผมนะครับช่วยกันตอบคอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าใครรู้ที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมไม่ทันตอบติดธุระอะไรอย่างนี้นะครับก็ช่วยกันตอบได้นะครับโอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี ครับ